ป,ปูเนาะ mit. ป,ปะ้าโกราบสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่น้องๆทุกคนเด้อมีกาอยู่กับเฮาอีกเช่นเคยเนาะ้อนี้เฮาสิบพาทุกคนมาหากินข้าวป้านะแบบมามื้อแรกนะทุกคนเฮาสิบพาทุกคนเลาะเบิ่งเที่ยวสมบรรยากาศสดชื่นตาม ลงตามป้าห้าวซีมากินข้าวป้านํากันเาานาะวันน,นี้แต่ว่ากินข้าวป้าก็ลืมข้าวพี่น้องไอ้มาวันนี้ลืมข้าวแต่เอาลืมข้าวกอยู่ได้เนาะเฮาหากินแบบของดงของป้าไปนี้นะนี่โอยน้ำลำซ้นี่หอดด่านเรียบร้อยทุกคนเนาะไปเฮากลับไปหาฮับส้มนี่อันนี้ก็คือดอนพักแถวน้าันนี้นะ ที่มาหาพักนี้เนาะทุกคนอุปกรณ์เท่ากับโบมี่ยังหลายเอามาเครื่องไซส์เท่ากันนี่เพราเกิดเป็นโนอย่างเดียวทุกคนนี่ถือมามันนี้นี่เกือเป็นโนกระนทนี้แหละทุกคนเอาสิบผ้าเอาสิวิตรอดในป่านนะสิมา เอากระยังบุกเคยมากจะเถือเนาะอันโวยนี่นะอ๋อนี่มันก็นงามยอ,อยู่เนาะก็พออยู่ได้เนาะมันเป็นแบบบรรยากาศคึมๆแล้วก็น้ำไหลน้ำใสน้ำกินกระพ่หมีเนาะเอาน้ำเทนี้นะทุกคนอา่าตัวแล้วก็น้องทรายฮาน้องบอลไล เป็นมาเป็นครูเขาเนาะจากมาฮอดแล้วกันทุกคนลืมข้าวบาทนิดโคตรสีเฮ็ดได้ไหนทับอีดบาสิมานอนเนาะแต่กับบอได้นอนด้วยวันนี้สีได้กราบมอือไล้เนาะลืมข้าวกินแล้วลก็ห้าวสีหาเก็บมาหอยตามห้อยแล้วเนาะหรือว่าหาอายุเนี้ยกินห้อยนะ แล้วก็มาให้กินเนาะกินกับบุมีเข้ากับเนาะมันเข้ากัสิได้หาเลาะหาหอยกันเลยปะไปคับส้มกันหาวิธีหาหอยแบบตามห้วยตามนี้มันสีมีหอยอยังได้ปะหาเบิรงกดูกันทุกคนอา๋าตัวนี้ทุกคนกระปูก็มีนี่นี่กระปูย่างนี่นะนี่คือกระปูไข่เนาะกระปูไข่บอ ตัวใหญ่นี่ทุกคนโอ้ได้เลยดิดดเฮาสิมีมอติดมาตัวหนึ่งนี่ทุกคนนี่มอกับโบเปตาแล้วนี่เฮาสิมาต้มกระปูดแล้วว่าอ้อมหอยบะหาหอยอ้อมบ่นี้หอยได้หนึ่งไปมามือแรกต้องเข้าก็มีมีเอาสิไปหาเลาะหาหอยไปทุกคน เอาสีให้น้องเขาลงหาเก็บหอยมีอยู่บ่หอยนะมีอยู่ได้นี่มีอยู่บ่อือโอ้หอยยังษ์นี่นะหอยยังอันนี้คือหอยโมเนาะอั้หอยขมหอยขมเนาะแต่่หอยขมต่นนี่หอยโอ้หอยมีเนาะพอได้กินเนาะหอยนะพอได้กลิ่นหอยโกงบ่หอยโกงเลยมันเป็นห้ยนี่เนาะถ่าจนคนลงหาหอยโกงกัน แถวน,นี้เรากำลังหาเก็บบักหอยหนะทุกคนเพื่อเราลืมเข้านะบ่มีกลินเนี่ยอ๊อฟหอยอยังนะ่ยไม่หอยแข้งวะนี่หอยแข้งบ่หอยแข้งน้อยเนาะโอ้ยหอยแข้งยักษนะ์นะทุกคนหอยแข้งยักษ์ก็มีอีเล่นทุกคนเอ้ยอีโดโฮย,ยีดโดงนี่นี่บรรยากาศก็สดซื่อนะป่าไม้เขียวงามได้ดูที่สองนี่ฮะได้แล้วบ่ นนโอ้ได้ละไปหอกะกำลังหาเก็บปังหอยนะทุกคนหากเก็บหอยหรือว่าหากระปูนั่นเองนะทุกคนมาไงบังดูหินหินตัวนี้เลยกระปูได้มีปูไงไงเลยง่อมเลยง่งมสวานบังดูแสดงลุมมนะันนะลูกบังดูมีวะไม่เจอไม่เจอไป ไปบางไม่เนาะล่งมาบุเดียน้ำกับคุณเมือ่อละนี่ไปหลังจากนัก้นข้ากระสีได้ติดตามส้มไปน้ำกันหาเก็บมังหอยทุกคนเนาะได้แล้วบ่ได้แล้วเวนาะโอ้มีเนาะหอยกะ โอ้ได้แล้วบ่ได้แล้วนี่ทุกคนได้หลายเติบแล้วนี่ทั้งกระปูก็มีเนาะทุกคนนี่กระปูไข่นี่ของโด่ของปลาจกข้าเบิ้งตัวนี้เนาะโอ้ยจกจกทำแล้วบาทนี้ทุกคนนะโอ้ยอยู่ตามเอิ่มทำก็มีบานี้โอ้มอเขากันนะโอ้ เป็นตะเบิงเลยทุกคนเนาะมันอยู่ด่งอยู่ป้าเนาะเก็บมาเอากับสีได้เลาะฮะเพราะวิธีให้ทุกคนเนาะนี่มันจะยู่แบบนี้เนาะหอยนี่เนาะใสใสยู่งแบบไหนยู่แบบนี้เนาะเออดีนะทุกคนเห็ุบ่หอยเนาะมันจิบปัากยู่ไปนะฮะนะปักกระดูกกระไดโอลายเนาะทุกคนเล่นนุ่มหาหอยเนาะทุกคนได้ได้ทุกคนนี่ โอ้ก็พอได้กินเนาะหอยนี่นะน้องนี่กนะ็ทุกคนนี่ข้าวสีอ่าเค็บแล้วก็เอาไปต้มไปนะเนาะมันบ่มีข้าวเนาะมันนี้ลืมข้าวมาดงลืมข้าวทุกคนเ้าก็สีได้กลับบ้านมืนนะ่อนี้เนาะแต่เอ็ดกินก่อนเนาะขอเอ็ดกินก่อนไปทุกคนนี่หอยทุกคนหอยใหญ่เลยนี่โอ้เนานะ คนได้หลายเลยนี่อืมโต๊ะเ็ดเมนูเลิกกินนี่อบหอยบ่นี่คนตอนนี้ข้ากาได้หอยหลายเตื้นเนาะอน,นอนข้ากระรังล้างหอยเนาะหรือว่าล้างหม้อที่เกมจะไปทำเมนูกินเนาะวันนี้เนาะตอนนี้ข้าก็สิไปหา ดังไฟเนาะทุกคนเอากะได้เมนูมาแล้วเนาะได้หอยมาหลายอันเตอรเนาะสิะไปหาดังไฟให้กินเลยมันกำลังเอ็ดเพิ่นไปเบิ่งกันนะเฮ็ดเพิ่นนะล้างหม้อล้างหม้อที่หลายบ่หอยเมื่อกี้นะี่เดี๋ยวพอกินไนดะ้หอยกันนะี่อ่าต้องทำอะเบิ่งนะเพราะว่าทุกคนนี่ทั้งหอยกระปนูนี่มัน ปูค่ายเนาะทุกคนมันคือปูหมาปูเปื่อนนี้เนาะคนไทยสีเอิญแบบปูหมาปูแบบนี้ลละเอออาครบปลาโคตรเจ็บเลยนี่ <c oughs> อาจะหนี่ครบเก่งนี่โอ้ยอัออนนี้ก็ได้หอยแล้วก็โอ้ยไปไปเก่งเนะาะเอาสีอบนะวันนี้ทุกคนล้างหม้อแล้วแล้วก็ล้างค้างล้างมอ จากนี้เอาน้ำนี่วะเอาเชือกเนาะจากนั้นไปเรืวไปเรืวโอ้ทุกคนเอางเงือกลินนด้นี่นี่เราจะเทเงยน้ำเนาะเราจะเงเนาะเอ็ดอกไปจากนั้นถ้าก็ไปอบกันเลยบบบนี้ทุกคนกราบขึ้นที่พักแล้วกระดังไฟกินกะที่ได้กลับบ้านมื่อนี้เนาะตอนนี้ก็ได้ เต็มกาดหาไม้มาเรียบร้อยทุกคนสีด่างไฟเนาะออบุญแต่โบลืมกับไฟฮะด่างไฟก่อนทุกคนเหตุกิ่นก็มันอบหอยทุกคนอบหอยอยู่ในกระปะในป้าเนาะ โอ้ยเอ้านี่นี้กาหาพื้นเนาะทุกคนนี่หาพื้นมาเผ็ดกินแล้วก็โอ้ย ด,ดังไฟทุกคนดังไฟอ้อมหอยนี่ได้มาหอยมากแล้วกับดังไฟอ้อมหอยกินก่อนจักเขาเลยนะทุกคนไม่ได้กินเขาหยางมาแต่ผู้นองยางมาแต่บ้านมาหาผู้นี่กะือว่าไก่ทอดข่วนปิดแล้วเนาะ ได้เอาพามานเลยสิ <S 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 ตอนนี้ทุกคนเฮาสีเอ็ดโดนด่างไฟเนาะโดนค้างมอนะทุกคนบ่มีเค่งเนาะเอ็ดเค่งหรือว่าที่โดนให้มอมันพึ่งได้นะ ดเดี๋อวจะทำอะไรตอนนี้ลืมปรุงแล้วก็อบหอยีทุกคนอบหอยเนาะใส่เกลือเกลือใส่หลายๆโลดนี่ ต้มหอยแลกวกน็นี่คือเป้งโน้ตแถวเตรียมมาต่บ้านต่ฮืนเนาะจะได้ปลุกเลยโอ้ยมคัคชีสเขานำตะไข่เนาะทุกคนเยอะเขาแหงแล้วทุกคนเนาะทางหอยทางนี้เนาะนคนนะโอ้ สีต้มเลยนี่ได้บมดนี่คนเรียบร้อยนี่ทุกคนตอนนี้ก็ได้ขางม้อขึ้นเรียบร้อยแลยน้นี่อือตัวหอยแล้วก็ทั้งกระปูด้วยเนาะเอาสีท้ามานนี้แลาา้วกันชุกแลา้วกา็สีมากกินเลยเนาะเยอะเข้าแล้วผัดลืมเข้าทุกคนโอ้ยอยู่ได้โด่งในป้าลืมเข้ากิน ดีแต่เอากับไฟมาเนาะ ก็สิได้ตัดไมสะตามแก้วเข้าเบรอฮะนะเนาะดิษะนี่ ทุกคนเนาะตอนนี้สิได้เอซซาต่ำแก้วเนาะเอาเอาแถโคกมาเนาะไม่ได้เอาซามาน้ำเนาะสิไดเอดซซาต่ำแก้วกว่าจักบ้าน ตอนนี้ก็ปูหรือว่านี่โอ้ไมันยังนี่ปูกับหอยห้ากกะสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่ห้ากกะสีทดสอบมบันก็ปลาตัวแดงอับคอมคักเลยนี่คนคนนี่อืมตัวจะแซ่บเลยกับปูนี้นี่แดงคักไปยังหอยเด้อืตัวไกลสีสุกแล้วเนาะ ที่เฮากะสีได้ซุกเป็นที่หมหอยแล้วนะทุกคนเนาะเฮากะสีได้กิมีมน้ำจิ้มหรือว่าแจ่วเนาะสีได้ต่ำนี่เนาะทีมงานเขากำลังปรุงเครื่องปรุงน้ำจิ้มมาหน่ได้เริ่มต่ำแล้วทุกคนเนาะ ำแห้งพอดีกินเลยนี่ทุกคนจะแ,แซบบ้าป่ะนี่เอากระจุไฟเข้านี่กรทิงนี่กับปุ๊กบรรยากาศสุดยอดเลยทุกคนเลย ขี้หินแบบเขียวงามคักแล,าาแล้วแล้วพอถำแจนนะอ้แล้วอ่าตัวนี้ใส่มะนาวบ่อใสมะนาวมีอยู่อ่าตอนนี้ก็ได้สใส่มะนาวนะทุกคนอุ้ยปาดผากัดิป,ปาดมะนาวเสือจแล้วเสร็จหมดเลยบิลล์เส่อเหมดเลย Hoặc là chị nói nó chia cọc hòa nhìn mặt tông bên này. ở nó? Hmm. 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 คนตัวนี้กำลังหอยห้าที่ต้มแล้วก็สุกไปที่เรียบร้อยแล้วนี่อุ้ยหอนนี่นี่โบองงะไรโบงนี่โอ้ยปึกกอีนี่คนจิ้มแล้วก็หอยแล้วก็กระปูเนาะปลาตัวยังทีคนคือยังหอยอยะ คนตัวนี้ก็ได้ซุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ตอนนี้ฮ่าก็สซีสได้กิ<ด>นข้าวเลยเลยนะี่ซีมนะป้าอะไรเป็นซีมเราเป็นจังได้แซ่บมั้งแซ่แบนะทุกคนลักษาะนี้ก็สซี่จมๆเนาะมีกําหอยเนาะไปมากินชาวน้ำการทุกคนมาดินี่ทุกคนไปมากินน้ำการนี่ทุกคนโอ้ เข้าพลืมเนาะทุกคนเนาะกินหอยล้ามานันนี่มาบ่ไล่เ็นเหตุแล้วนี่อ่าจเจ้าแซบบะแซบมะอืม <c oughs> กีมนเ <c oughs> ็ามาปูปูไข่เนาะ หอยทุกคน,นอืมมาเลิกกินข้าวกันทุกคนแล้วจิ้มเลย กินแล้วสบายอืมว้าวอร่อยกินไปดทุกคนตอนนี้ก็ได้กินอิ่มไปที่เรียบร้อย เมือนปมเมือเนาะนี่ปูแซ่บแซบพี่น้องคือจอนมีข้าวเนาะเยอะข้าวเลยมีย่างเนาะทุกคนนี่ทุกคนตอนนี้ก็ได้กินข้าวเร็จสิ้นเรียบร้อยเลยนะบาดนี้เฮาก็สีได้เดินทางกลับบ้านนี่กะมืดพอสมควรแล้วเนาะทุกคนสี่ํำแล้วนะเนาะฮาก็ทับอิดมาว่าสีมานอนเนาะทุกคน เอาทุกคนตอนนี้ก็เ้าได้กินขา้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้มาก็เป็นเวลาสามซีโมงแรกแล้วนะเนาะหฮากะสิได้กลับบ้านเนาะทว,ทวีตวัสิมานอนแต่วันนี้ลืมเขา้าทุกคนที่ขาดบานะ่ได้เนาะตอนนี้เฮากะบ่ได้กินข้าวเลยนะเนาะเฮามาแล้วก็มีแต่กินต้มหอยและล้าเน้วก็พออยู่ได้นะแล้วก็สิได้กลับบ้านเนาะวันนี้ มมแฮแถวกับตีม่าย่างดีผมลืมจะเข้าเนาะมืออื่นมาไหมมืออื่นบอแล้วก็ถ้าเบิ่งตอนต่อไปเนาะตอนมือหน้าท้าสีมากกะคลิปนี้กับเข้าสิได้จบคลิปเลยเน้ะก็ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามครับส้มแต่ต้นจะจบเริงเนาะสําหรับคลิปนี้กับฝากไว้ํานี้เนาะคลิปหน้าพอกันไหมเนาะสบายดีทุกคน